สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ อี พี สิบแปด แล้วนะครับผมอีแปดนี่ปะวะเออแปดตรวจเอ้ย อี พี สิบแปด แล้วนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ อาจจะช้าไปนิดนึงครับเมื่อวานพอดีไปคุยงานกับเพื่อนและอยู่กันที่ต่างจังหวัดนะครับต้องขออภัยวันนี้ขอลงคลิปสองคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม ใครชื่นชอบนะครับรายการครับอีหยังวะนะครับก็ฝากกดติดตามช่องฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมเสนอแนะติชมกันได้และแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการช่วยสนับสนุนช่องและเป็นการเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับ วันนี้รายการอีหยังวะมีอะไรบ้างไปดูกันดีกว่านะครับว่าอีหยังวะ รายการนี้มีดีหลังปีใหม่ยังไงฮะ สำหรับใครที่กำลังเดินทางกลับปีใหม่วันนี้ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและขอให้มีความสุขกับหลังปีใหม่นี้ใครที่คาดหวังอะไรไว้ปีนี้ขอเป็นปีใหม่ที่ดีของพวกคุณนะครับส่วนผมละฮะสุดไปเลย อายุสามสิบห้าปีไม่คิดว่าจะเจอขนาดนี้ขนาดนี้ก็เอาหมัดมาต่อยแล้วดีกว่า ไปไปดูกันดีกว่านะครับไป มาครับอีหยังวะเรื่องแรกนะครับมาดูกันดีกว่านะครับพากิ๊กไปซื้อของเจอเมียมากับชายอื่นหึงโหดมีดกระหน่ำแทงฝ่ายชายดับ อีหยังวะ จริงๆ กูควรตกใจอะไรก่อนระหว่างพากิ๊กไปซื้อของแล้วกับเจอเมียมากับชายอื่น ต้องตกใจอะไรก่อนดีฮะ แล้วหึงโหดไปกระหน่ำแทงเขา ได้เหรอวะ มาไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นในข่าวนี้นะมาครับมาที่เนื้อข่าวกันดีกว่านะครับหึงโหดครับชายวัยหกสิบหกปีครับพากิ๊กซ้อนท้ายไปซื้อของครับบังเอิญเจอเมียตัวเองซ้อนท้ายชายวัยหกสิบเจ็ดครับโมโหครับมีดกระหน่ำแทงดับเลยนะครับ เฮ้ย รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอแต่ประเด็นคือมึงก็ไปกับกิ๊กกันนะ ผัดกันมีไง นี่ครับหึงหวงหึงหวงไม่ของจริงฮะ ไปไปดูเนื้อข่าวท่อนต่อไปกันเลยฮะมาครับสภ.บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับรับแจ้งเหตุทำร้ายจนมีผู้เสียชีวิตครับที่บริเวณลานจอดรถหน้าร้านสะดวกซื้อครับถนนริมสายโพคู่หนองเสือครับหมู่ที่ห้าตำบลปากแรดอำเภอนะครับบ้านโป่งที่เกิดเหตุครับพบศพนายเอครับอายุหกสิบเจ็ดปีสภาพมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่บริเวณอกด้านซ้ายครับและใต้รักแร้ซ้ายครับรวมสี่แห่งส่วนมือมีดที่ก่อเหตุครับคือนายบีครับอายุหกสิบหกปีครับหลังก่อเหตุครับได้นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับผม สุดยอดไปเลย บอกมีการไม่ระบุชื่อด้วยนะฮะ นามสมมุติและการใช้คำนี้ ครับจากการสอบสวนนะครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุครับนางซีครับวงเล็บครับภรรยานายเอครับอายุห้าสิบสี่ปีครับพร้อมด้วยผู้ก่อเหตุครับได้พากันขี่จักรยานยนต์มาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อดังกล่าวครับและได้พบกับนายเอสามีซึ่งขี่จักรยานยนต์โดยมีนางดีนะครับวงเล็บภรรยานายบีคนก่อเหตุอายุห้าสิบสองปีครับนั่งซ้อนท้ายมาที่ร้านโดยบังเอิญนะครับเดี๋ยวนะ <laughs> นางดีครับภรรยานายบีคนก่อเหตุครับเห็นสามีตนเองมากับหญิงอีกคนจึงตรงเข้าไปต่อว่าและทำให้นางซีและนางดีลงมือตบตีกันหน้าประตูทางเข้าร้านนะครับนายเอเห็นเลยตรงเข้าไปห้ามซึ่งมีนายบีเองก็โกรธแค้นที่นายเอมากับภรรยาของตนจึงชักมีดปลายแหลมกระหน่ำแทงจนเสียชีวิตดังกล่าวนะครับเฮ้ย โอ้ยงงอะเนี่ย สองคนนี้ก็คือเป็นคู่ขนานกันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมอ่านไม่ผิดนะฮะ งงว่ะ ฝากโคนันช่วยไขคดีทีนะฮะ และหลังก่อเหตุครับนายบีมือมีดได้นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์โดยมีนางซีนะครับวงเล็บครับภรรยาคนตายครับอายุห้าสิบสี่ปีเป็นผู้ขับขี่หลบหนีไปครับทางที่ตำรวจครับได้กำลังออกติดตามจับกุมตัวต่อไปนะครับผม งง เฉยเลยว่ะ ได้ได้เหรอข่าวแบบเนี้ย <laughs> ไม่ไม่ผมมาอ่านได้ใช่ไหมก็ตลกดีครับอีหยังวะมากๆครับซึ่งอีลุงตุงนางมากเลยฮะ เออเอาประมาณนั้นก็ได้ครับ ครับ มาครับข่าวถัดมานะครับคลิปเดียวดังทั่วโลกครับดังไปทั่วโลกครับหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานกลางถนนครับสาวช็อต feel ฉุดให้ยืนคำตอบเดียวหน้าหงายนะครับ ไปไปดูเนื้อข่าวย่อๆแบบย่อลักๆยักย่อๆเดียวฮะ ไปมาครับเนื้อข่าวย่อๆครับที่อิตาลีครับชายคนนี้พาแฟนมาเที่ยวครับแล้วขอแต่งงานครับท่ามกลางคนจำนวนมากที่คอยยืนเชียร์ให้ผู้หญิงตอบตกลงครับไอ้ say yes say yes ครับคุณผู้หญิงยังไม่พร้อมในตอนนี้ครับเธอจึงปฏิเสธครับยังไม่แต่งงานกับฝ่ายชายหลายคนมองว่าไม่ควรกดดันให้ฝ่ายหญิงให้ตอบแต่งงานด้วยวิธีนี้ครับ ไปอ่านเนื้อข่าวกันดีกว่านะฮะ ผมว่าต้องมีสองฝั่งครับอาจจะแบบเฮ้ยอาจจะแบบ ตอบโลกตกลงหรืออาจจะเข้าใจผู้หญิงที่รู้สึกว่ายังไม่ได้พร้อมการที่เข้า การแต่งงานหรือว่าอาจจะมีชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับไปไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่านะครับไปเป็นยังไงฮะ คลิปขอแต่งงานสุดเฟลครับกลายเป็นไวรัล สิบ สี่จุดห้า ล้านวิวครับหนุ่มโดนสาวช็อต feel ตอบ no ครับดังชั่วข้ามคืนนะครับการขอแต่งงานครับเป็นการกระทำที่โรแมนติกที่คู่รักทำเพื่อกันและกันนะครับแต่ผลลัพธ์บางครั้งก็เป็นทางที่เลวร้ายที่สุดนะครับต้องเช่นเรื่องของผู้ชายหนุ่มที่ชื่อครับวาเลเรียนะครับที่จู่ก็โด่งดังชั่วข้ามคืนครับจากคลิปที่เขาขอแต่งงานบนท้องถนนณกรุงโรมนะครับในประเทศอิตาลีครับแพร่กระจายไปทั่วโซเชียลเน็ตเวิร์กครับดึงดูดผู้ชมมากกว่า สิบสี่จุดห้า ล้านครั้งนะครับและความคิดเห็นนับพันกว่ารายการนะครับผม โดยที่คลิปดังกล่าวควรบันทึกช่วงเวลาที่น่าจดจำของวาเลเรียนะครับในเมื่อเขาและแฟนสาวกำลังเต้นรำย่านดังอันแสนโรแมนติกของกรุงโรมนะครับมีเสียงดนตรีท้องถิ่นเป็นพื้นหลังนะครับก็คือเป็น background ของ music ครับและเมื่อถึงช่วงเวลาที่เขารอคอยครับเขาก็คุกเข่าลงและหยิบแหวนออกมาครับยื่นไปตรงหน้าแฟนสาวเพื่อขอแต่งงานครับท่ามกลางฝูงชนโดยรอบปรบมือและเชียร์ว่า say yes say yes อย่างเงี้ยนะครับผม <laughs> จะเป็นยังไงนะอย่างไรก็ตามครับฉากโรแมนติกกลับกลายเป็นเรื่องจืดชืดนะครับหรือจืดเจือนในฉับพลันครับเมื่อปฏิกิริยาของแฟนสาวดูค่อนข้างเขินอายครับเธอจับมือและขอร้องให้วาเลเรียลุกขึ้นนะครับจนกระทั่งสุดท้ายคำตอบของเธอทำให้เขาใจสลายนะครับคำตอบว่าฉันยังไม่พร้อมและฉันยังไม่คาดคิดว่าคุณจะขอด้วยแต่นี่คือสาเหตุที่เรามาโรมนั้นหรือนะครับโอ้โห ถามจุกอกมันแน่นออกมากเลยฮะเฮ้ยคำตอบของคุณคือแต่งหรือไม่แต่งครับแต่วาเลเรียครับก็ยังไม่ลดละความพยายามจึงถามหาคำตอบครับหญิงสาวมีท่าทีลังเลอยู่สักครู่หนึ่งนะครับและในที่สุดเธอก็ตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำและมั่นใจว่าไม่ครับ โห และเหตุการณ์ดังกล่าวหรือเหตุการณ์นี้ครับได้แพร่กระจายไปรวดเร็วในโซเชียลเน็ตเวิร์กครับในขณะที่ชาวเน็ตบางคนแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อชายหนุ่มแต่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของเขาครับเพราะเชื่อว่าเขาตั้งใจจะขอแต่งงานในที่สาธารณะเพื่อกดดันแฟนสาวให้ตอบตกลงหรือว่า say yes นะครับและการขอแต่งงานในที่สาธารณะเป็นเพียงการกดดันให้ผู้หญิงตอบตกลงนี่เป็นข้อความหนึ่งในคอมเมนต์นะครับผม และหนึ่งในคอมเมนต์ครับฉันชื่นชมในความกล้าหาญของหญิงสาวที่กล้าปฏิเสธในสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านซึ่งผู้คนต่างพยายามกดดันเธอนะครับ เอาแล้วเสียงแตกแน่นอนฮะ เข้าใจนะว่าอยากโรแมนติกแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะต้องใช้เวลาผมเข้าใจตรงนั้นนะครับเพราะการมีชีวิตคู่มันต้องอยู่ด้วยกันมากกว่าการที่จะต้องรักกันมันต้องมีความต้องเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ตรงกัน mindset ตรงกันมันหลายๆอย่างครับบางทีคำว่ารักคงยังไม่พอครับถ้าเธอ ไม่ใช่เพลงนะฮะ <laughs> ไป มาครับมาข่าวถัดมานะครับรถน้ำมันระเบิดนะครับสี่สิบศพครับรถบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำนะครับคนแห่รุมตักกลับบ้านครับฮะ พริบตาเดียวครับบึ้มสยองสี่สิบศพ ได้เหรอ ไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่านะครับเฮ้ยสยองนะเนี่ย ที่ต่างประเทศครับรถบรรทุกน้ำมันเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะครับชาวบ้านจึงรีบเข้าไปตักน้ำมันที่ไหลออกมาครับบางคนใช้ไขควงเจาะถังน้ำมันให้เป็นรูครับคนขับพยายามเตือนแล้วแต่ไม่มีใครฟังครับสุดท้ายครับรถบรรทุกน้ำมันระเบิดครับมีผู้มีผู้อะไรมีผู้เสียชีวิตทันทีครับสี่สิบท่านสี่สิบรายครับ โหขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดด้วยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับสื่อต่างประเทศรายงานข่าวที่สลดที่ประเทศไลบีเรียนะครับหลังรถบรรทุกน้ำมันคันหนึ่งประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะครับที่เมืองโตโตตานะครับอยู่ที่ห่างจากกรุงมอนโรเวียนะครับเมืองหลวงของประเทศครับราวหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับทำให้มีน้ำมันรั่วไหลออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ หลังรถคว่ำนะครับชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวต่างเข้ามามุงดูเหตุการณ์และบางส่วนครับเข้าไปตักน้ำมันที่กำลังรั่วไหลออกมาครับบางคนพยายามใช้เหล็กงัดเพื่อเปิดฝาถังน้ำมันและบางคนพยายามใช้ไขควงเพื่อเจาะถังน้ำมันให้เป็นรูครับเพื่อให้น้ำมันไหลออกมาโดยเร็วนะครับแล้วก็อาจจะเก็บไปทำนู่นนี่นั่นเก็บไปใช้ต่อได้ครับซึ่งคนขับพยายามตะโกนบอกแล้วว่าอย่าปีนอย่าขึ้นอย่าพยายามเจาะถังน้ำมันแต่ไม่มีใครสนใจฟังนะครับ จากนั้นเพียงไม่นานครับรถบรรทุกน้ำมันก็เกิดการระเบิดขึ้นครับทำให้ชาวบ้านที่กำลังตักน้ำมันอยู่บริเวณนั้นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับมีภาพมีด้วยนะครับแต่ผมไม่อยากขึ้นภาพนะครับ เอาละครับฟรานซิสเคสนะครับหัวหน้าหน่วยแพทย์ฉุกเฉินของไลบีเรียครับเปิดเผยว่านะครับตอนนี้เป็นเรื่องยากมากที่จะระบุจำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตครับและผู้สูญหายครับเนื่องจากศพบางส่วนที่ถูกตรวจพบนั้นถูกไฟไหม้จนเหลือแต่เถ้าถ่านครับแต่ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่ามีผู้เสียชีวิตราว สี่สิบ คนครับและมีผู้บาดเจ็บอีกนับร้อยคนครับในจำนวนนั้นมีประมาณ แปดสิบสาม คนที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับโอ้โห ส่วนสาเหตุการพลิกคว่ำของรถบรรทุกน้ำมันยังไม่ชัดเจนว่าเกิดจากสาเหตุใดครับซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับโอ้ สุดยอดฮะ ไลบีเรียออนไลน์มีเดียทีวีครับสื่อท้องถิ่นของไลบีเรียนะครับได้เผยแพร่คลิปนาทีระเบิดครับผู้คนจำนวนมากวิ่งหนีตายครับแต่มีหลายคนที่หนีไม่รอดจากเปลวเพลิงครับล่าสุดวันนี้ครับมีพิธีฝังศพหมู่ของผู้เสียชีวิตจากเหตุดังกล่าวนะครับท่ามกลางความเศร้าสลดของคนในชุมชนนะครับ สุดยอดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคลิปนี้นะครับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับและอย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันได้และอย่าลืมแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์ครับจะได้เห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชร์ที่คุณชอบจะเป็นการช่วยสนับสนุนช่องและเป็นการทำให้เห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าแต่จริงๆผมอัดคนเดียวกันเดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ยังดูอยู่และยังชมอยู่ขอบคุณมากๆนะครับผม ไปแยกย้ายกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งหรืออีกรายการหนึ่งไป